อัปเดตข่าวและสถิติของLISAเช้านี้กันค่ะ ข่าวเช้านี้แน่นมากเลยนะคะลิลลี่ เริ่มกันด้วยสถิติแรกนะคะ ยอด stream เพลง Priceless ในวันแรกออกมาแล้วนะคะ เปิดตัวอันดับที่ สามสิบเอ็ด บนชาร์ต Spotify Global ยอดรวมทั่วโลกอยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก stream ค่ะ ไม่ควรฟังแค่วันแรกที่ปล่อยนะคะทุกคน เพราะสถิติระดับโลกเนี่ยเก็บสถิติรวมถึง สอง สัปดาห์นะคะ จากยอดวิวยอด stream ยอดขายเพลง เพราะเขาต้องการดูความต่อเนื่องของยอด stream ค่ะ ไม่ใช่ว่าวันแรกเปิดตัวที่ สอง ล้านกว่า แล้วอยู่ดีๆ วันที่ สอง เหลือล้านเดียว อันนี้ความต่อเนื่องมันไม่มีนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ playlist Spotify อ่ะไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากโหวตเพลง Priceless กันด้วยค่ะทุกคนกดจิ้มตรงเพลงแล้วก็กดโหวตนะคะ ตอนนี้เนี่ยคะแนนตามอยู่นะคะ ไปโหวตด่วนค่ะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะคะ พร้อมกับลิงก์ stream ค่ะ และต่อมานะคะลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์กับ Vanity Fair ค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการอัปเดตงานแล้วก็พูดถึงงานเพลงในอนาคตค่ะ Vanity Fair นะคะ ถามถึงทัวร์คอนของ BLACKPINK ค่ะลิซ่าเลยตอบไปว่าจริงๆ แล้วพวกเราเพิ่งเข้าไปในสตูเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ พวกเราตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและออกทัวร์พวกเราคิดถึง Blink กันสุดๆ แทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอกันแล้ว แล้ว Vanity Fair นะคะก็ถามต่อด้วยว่า แม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับการปล่อยอัลบั้มใหม่ที่อาจจะมาพร้อมกับ World Tour นะคะลิซ่าก็ยืนยันว่าการรอคอยอาจใกล้สิ้นสุดลงแล้วลิซ่าบอกว่าทุกคนอดใจรออีกนิดนะคะ มันกำลังจะมาเร็วๆนี้แน่นอนสัญญาเลยถึงเวลาแล้วจริงๆ แล้ว Vanity Fair นะคะก็ถามลิซ่าว่าความร่วมมือนี้กับ Bose หูฟังรุ่นใหม่เกิดขึ้นได้อย่างไรลิซ่าบอกว่าฉันใช้หูฟังรุ่นนี้มานานแล้ว แล้วก็ชอบมากจริงๆ พอมีโอกาสได้เข้ามาฉันก็ตอบตกลงทันทีและฉันอยากร่วมงานมาก ฉันอยากได้อะไรที่พิเศษไม่เหมือนใคร เราใช้เวลาเลือกสีโลโก้และรายละเอียดทุกอย่างให้ลงตัวที่สุดค่ะ แล้ว Vanity Fair นะคะก็ถามอีกด้วยว่ามีการร่วมงานกับแบรนด์ไหนอีกไหมที่คุณอยากทำในอนาคตลิซ่าบอกว่าลำโพงกับหูฟังค่ะ ถ้าได้ร่วมงานกับ Bose ต่อในด้านนี้ก็คงจะดีมากๆ Vanity Fair ค่ะเขาก็ถามต่ออีกว่า แล้วการร่วมงานกับลาบูบูล่ะจะมีไหมลิซ่าก็เลยตอบไปว่าฉันพูดถึงลาบูบูไม่หยุดเลยค่ะคลั่งมากคลั่งมาตลอดเกือบปีแล้ว แต่ตอนนี้หาตัวใหม่ยากมาก ก็เลยไม่ได้สะสมเพิ่มรู้สึกเศร้านิดหน่อยค่ะ ในคอลเลกชันใหม่ฉันมีได้มาแค่ สามถึงสี่ ตัวเองค่ะ จริงๆ อยากจะได้ทั้งกล่องเลยแต่หายากมากๆ ตอนนี้ลาบูบูมันดังไปทั่วโลกแล้วนะคะ ไม่ใช่ดังแค่ในไทยนะ ตอนนั้นที่ในไทยแบบบูมมาก ตอนนี้ในไทยอาจจะยังไม่บูมเท่ากับเมื่อก่อนนะคะ แต่ทั่วโลกเขากำลังสะสมกันค่ะทุกคน ดังนั้นมันทำให้หายากนะ แล้ว Vanity Fair นะคะก็บอกอีกด้วยว่าถ้ามีลาบูบูรุ่นลิซ่าโดยเฉพาะล่ะ ลิซ่าก็ตอบไปว่าคงสนุกมากแน่ๆเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตคงแตกแน่นอน ถูกต้องค่ะ แตกแน่นอน แล้ว Vanity Fair นะคะก็ถามต่ออีกว่าในเรื่อง The White Lotus คุณคิดว่ามุกกับไก่ต๊อกยังคบกันอยู่ไหม โอ้ วไม่จบไม่สิ้นนะคะลิซ่าบอกว่าไม่รู้เลยค่ะเพราะไก่ต๊อกไปอยู่กรุงเทพแล้ว คงต้องเป็นรักทางไกลต้องมาดูกันว่าเขาจะจัดการกันยังไง Vanity Fair ก็ถามว่าแล้วตอนนี้มุกล่ะอยู่ที่ไหนลิซ่าเลยตอบไปว่าเธอเพิ่งไปโคเชล่ามาค่ะ แล้วก็หัวเราะนะคะ ฉันว่าเธอคงไม่อยู่ที่เกาะอีกต่อไปแล้ว น่าจะหาทางไปกรุงเทพได้แน่นอน ว้าย แล้ว Vanity Fair นะคะก็ถามว่าคุณได้คุยกับไมค์ไว้เรื่องเล่นซีซั่นหน้าบ้างไหมลิซ่าตอบไปว่าหลายคนก็อยากเห็นมุกอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นอีกมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่อยากกดดันใครค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าศิลปินคนต่อไปที่อยากร่วมงานในสตูดิโอคือใครลิซ่าตอบไปว่าอยากลองแนว อี ดี เอ็ม ค่ะ อยากได้ร่วมงานกับดีเจสักคนคงสนุกดี ว้ายดีเจคนไหนคะเนี่ย หรือว่าจะเป็นดีเจชื่อดังคนนั้นที่ไปเจอกันที่โคเชล่าคะอย่างอนิมาหรือเปล่า ว้ายคนนี้คือตัวดังตัวท็อปของวงการในตอนนี้เลยนะคะ นี้หรือว่ากำลังจะบอกใบ้การ feat ครั้งต่อไปหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามชมกันอีกทีนึงนะคะเฮ้ยเช้านี้คือข่าวแน่นมากเลยนะคะ ยังไงเราก็จะได้เจอลิซ่ายาวไปยาวไปตลอดในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่างานลิซ่าบอกแล้วว่าดีลไว้หมดแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เช้านี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เช้านี้อย่าลืมไป stream ให้กับลิซ่าบน Spotify กันด้วยนะคะ แล้วก็โหวตด้วยนะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ